ก็อันนี้เป็นร้าน M Garage ที่ใหม่นะครับ mgaragevqengine ก็จะมีขายพวกเครื่อง VQ อะไหล่รถ Cefiro A32 A33 ก็จะมีเครื่องมาจากญี่ปุ่น เป็นเครื่อง 3,000 cc 2,500 cc 2,000 cc แล้วก็จะมีโช้คแต่งเบรกแต่งอะไรอย่างเงี้ยครับพัดลมซิ่งทุกเช้าก็จะเข้ามาจัดของอยู่แล้วมีลูกค้าสั่งเราก็แพ็คของตอนเที่ยงเราก็ส่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับครับก็เคยออกกับพี่แบงค์ A32 ไปคันนึงอันนั้นจะทรงล้อเล็กหน่อยรอบนี้จะเอาลอง33ไปกับพี่แบงค์ดูครับ33คันนี้เสร็จมาตั้งแต่ step ล่าสุดคือเสร็จมาปี 1 ปีเต็มแล้วตอนนี้ครับยังใช้งานได้ดีอยู่ไม่พังวิใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนม.6 ครับใช้ตั้งแต่มหาลัยเรียนม.กรุงเทพใช้มายาวเลยใช้แล้วก็เริ่มแต่งจาก A33 มาก่อนเริ่มมีอะไรเป็นของตัวเองก็หามาให้กับพี่ๆในกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยครับ33มาก่อนแล้วก็พอดี32ได้รถระเบิดซากมาหมายถึงว่ารถที่จอดอยู่ในอู่ที่เขาไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยครับมีทะเบียนเราก็ซื้อมาทำเล่นต่อในทรงที่เราอยากทำแต่ถ้า33จะเป็นอะไรที่แบบวัยรุ่นหน่อยชอบอะไรก็ใส่เลยไม่ต้องมีคอนเซ็ปต์ไม่ต้องมีอะไรมากมายขอให้ถูกใจเราเราใส่เลย33นี่ได้มาตอนอโกออกมาป้ายแดงได้ปีหนึ่งแล้วอโกเปลี่ยนเป็นเทียน่าเราก็เลยไปขอต่อผ่อนต่อยาวมาใช้มาเรื่อยๆก็แต่งไปเรื่อยๆครับเครื่อง VQ V6 Turbo 3000 แต่ว่าเป็นขับหลังอยู่ในเฟสดิกอยู่ในพวก Y34 ตัวสุดท้ายครับแรงม้าโรงงานมัน276ที่โรงงานเคมให้คือเป็นไส้ที่อยู่ในคันดำในคัน A33 ลูกก้านข้อก็มาจากตัวนี้ไกลสุดเคยไป เชียงรายครับแต่นานแล้วแต่ว่าตั้งแต่เป็นเครื่องเทอร์โบก็คือไกลสุดก็ประมาณปรานบุรีปากน้ำปานอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขับทีก็ออกต่างจังหวัดเลยเที่ยวเล่น2 อาทิตย์ต้องมีออกอยู่แล้วครับเดี๋ยววันนี้ไปลองขับไปเที่ยวเล่นบางแสนดูครับ ส่วนมากก็ขับหาข้าวกินนะครับไปห้าง ไปตีแบด ไปคาเฟ่ <laughs> ไปได้ทุกที่ครับมันใส่ถุงลมพี่ไปได้หมด ก็เวลามุดก็ต้องรู้จังหวะถุงลมหน่อยครับแต่ว่าเราก็เน้นตรงมากกว่าไม่มุดมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราไปไหนมาไหนง่ายสะดวกชอบเลยอ่ะอยากเห็นรุ่นนี้มันทำว่ามันได้แบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเมื่อก่อนมันจะมีแต่ทรง VIP ซึ่งผมก็ ชอบเรื่องเครื่องมากกว่าอย่างเงี้ยก็เลยลองแบบ ทำเครื่องดูว่ามันจะได้สักกี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย VQ ออกแนวซิ่งแนวเทอร์โบก็มีอยู่แค่2ประมาณสัก3คัน4คันได้อยู่ครับถ้า step นี้ยังไม่มี step ตอนนี้ก็คือคันนี้ก็ถือว่าหนักสุดแล้วครับในรถรุ่นนี้นะ626ม้าครับ torque 815 ท่อแตกอะพี่ไปสระบุรีซ่อมเมื่อวานน่ะเลย ขับไม่ได้เสียงหวานอยู่ที่เราเดินท่อเลยพี่ เสียงโหดอยู่นะความจริงอะเวลาผม ซื้อเครื่องเซียงกงอย่างเงี้ยติดอะโอ้โห ไม่น้อยหน้าเจอะพี่ชอบ200เลย แต่ถ้ารถใหม่ก็400 Z อะพี่ รุ่นนี้คือเราเล่นจนเรารู้เยอะแล้วเราก็เป็นอาชีพด้วยแล้วมีอะไรในมือเยอะด้วยมันก็เลยแบบ ต้องอยู่รุ่นนี้ด้วย เวลาขับเร็วๆแล้ว มันนิ่งอะพี่รถมัน body มันค่อนข้างใหญ่อะมั้งช่วงล่างอะไรอย่างเงี้ยขับเร็วๆมันยังนิ่งอยู่ครับขึ้น200เลยมันก็ยัง รักษาทรงตัวง่ายกว่า พวกรถเล็ก ความจริงเหมือนกันนะเครื่องก็เหมือนกัน ช่วงล่างระบบเลยแม่งก็แทบจะเหมือนกันหมดเลย ต่างแค่เครื่องที่ว่าเป็นระบบกล่องที่ใหม่ขึ้นกับรุ่นเก่า16บิตกับ32บิตอะไรแค่นี้ครับอย่างอื่นก็เหมือนกันภายนอกก็รูปลักษณ์นิดหน่อยครับมาจาก VQ เลยก็มาจากรถที่ญี่ปุ่นเลยพี่ตรงรุ่นแต่อันนี้คือกระปุกด้วยแล้วก็เป็นเต็ดด้วยก็ยิ่งหายากหนักเข้าอีก ความจริงถ้าขี่เล่นจะเป็นคันนี้ครับ มันได้เสพเทอร์โบ ถ้าคันนู้นจะเน้นแบบว่าไปชิวๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เน้นอะไรมากถ้าได้รอบแล้วก็มันอยู่ ส่วนมากกลุ่มผมชอบไปบางแสนกลางคืนกันนี้ขับเล่นกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยชอบแบบนี้ขับง่ายไม่ต้องเชนก็มา แต่ถ้าอยากมันก็เชนมันกว่า ของ A33 จริงๆมันจะมีโอเทคอีกตัวหนึ่งเป็นสีครีมทั้งหมด แต่ก็คนใส่เยอะผมก็เลยเอาเป็นสีบอลเงินมาแล้วก็เป็นสีน้ำเงินอีก แล้วก็เอามายำใส่กันกลัวว่าเดี๋ยวใช้งานแล้วมันจะยิ่งเหนื่อย ก็เลยอยู่แบบนี้ก็ไปไหนมาไหนสะดวกดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยภายในเดิมๆเบาะเดิมทุกอย่างเป็นรถรักด้วยรถคู่ด้วยครับ20 ปีที่ใช้มา ชอบมาบางแสนอยู่แล้วอีก85ครับที่ตรงอ่างศิลาที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้ขาไปขากลับมีฝั่งนู้นก็มี มาคาเฟ่ครับเดือนหนึ่งส่วนมากมากับแก๊งส่วนมากมากลางคืนก็ต้องประมาณ2รอบครับจะวิ่งกลางคืนกันส่วนมากกลางวันน้อยหน่อยมาคาเฟ่พี่อุปกรณ์สำคัญ ต้องมีแว่นนี่ ใช้ได้พี่ เอากล้วยครับ
ค่ะ
ขายยังไงครับเนี่ย
20 บาทค่ะ
3 อันนี่ครับ กล้วยกล้วยกล้วย ทำอะไรได้กล้วยกล้วยพี่ นี่เลย เอากลับกรุงเทพพี่ <laughs> ดูมันไม่ค่อยอยากเลยเนี่ย โอ้ ลิงเล่นตัวด้วยลิงผู้ดีเหรอพี่มันกินไม่แย่งอ่ะ เรียบร้อยเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> เคยเป็นหนักเลยทีเดียวครับการขาด <laughs> ครั้งเดียวเลยตอนนั้นยังเรื่องกล่องเรื่องจูนอะไรยังไม่ค่อยดีน้ำมันมันน้อยไปครับ aero part ไม่ค่อยมีอะไรครับมีตามกาลเวลาแตกบ้างใช้งานบ่อยแต่ว่ามันก็ดีอะแต่ถ่ายรูปกลางคืนยากแต่ว่าเราชอบสีดำอยู่แล้วครับเวลามันเงาเงานี่มันสุดยอด
ไม่ใช่ติดถ่ายวิดีโอแล้ว
สนุกดีพี่ ชอบอยู่แล้วขับรถชอบแบบนี้อยู่แล้วครับ <laughs> คน บางทีขับไปอย่างเงี้ยมอเตอร์ไซค์ก็ยกนิ้วให้ก็มีนิ้วโป้งนะกิโล ถ้าในเมืองก็6 บาทกิโล6 บาทแต่ถ้าวิ่งทางไกลมาบางแสนอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ซิ่งมากครับก็ประมาณ4 บาท ไปทะเลครับ ภูเขาก็ชอบไปแต่ทะเลมากกว่า ก้านมันมีอาการมานานแล้วพอไปวิ่งเล่นกับเพื่อนไปมันจะไปหัวหินมั้งครับ เรียบร้อยขาดที่เพชรบุรี ต้องสไลด์กลับ มีครั้งเดียวเลยครั้งอื่นก็ไม่มีปัญหาเลย ไปขับไปแต่สไลด์กลับเลยมีครั้งเดียวก่อนหน้านั้นไปเล่นในคลองห้ามาแล้วสายปรับบูทมันหลุดบูทเกิน เรียบร้อย step นี้ยังไม่ได้ลองอีกก่อนหน้านั้นเป็นเทอร์โบธรรมดาแค่200กว่าม้าวิ่งอยู่แค่ประมาณ14กว่า ไปนู่นเลยเร็ว ตอนนี้อยู่แหลมแท่นครับบางแสนเคยมา 2-3 ครั้งนะครับ ตามรอยมาพี่ตามรอยพี่แบงค์มาตอนแรกเลยเป็นเครื่อง VQ 2000 เดิมๆเลยครับไม่ได้ทำอะไรเลยติดแก๊สด้วยเพราะว่ารุ่นนี้มันกินน้ำมันมากแล้วพอหมดเครื่องนั้นมันพอใช้ไปนานๆก็เริ่มรั่วแก้รั่ว มันแก้รั่วมันหลายตังค์ก็เลยยกเครื่องเป็น 3,000 ซีซีเลยเพราะเราชอบขับทางไกลอยู่แล้วแล้วก็ทำมาเรื่อยๆก็มีได้ล้อมาก่อนได้แต่ล้อมันก็3ชุดแล้วครับอันนี้มาเป็นชุดสุดท้ายแล้วรหัสเครื่องเป็น VQ 3000 ครับตรงรุ่นของ A33 เลยไส้ในมี ย้ายเอาลูกเทอร์โบก้านลูกก้านข้อเทอร์โบของ VQ 30 ขับหลังมาใส่ มีตีปอก มีบล็อกการ์ดใส่คอยจุดระเบิด MSD หัวฉีด1,300มี Regulate Nismo Top Secret ครับ หัวฉีด E จิบันครับ 35 T Edition 6766 ครับ T Edition เหมือนกัน รู้สึกจะ 48 นะครับ ไม่แน่ใจ หรือ 46 หรือ 48 เนี่ยครับ blow off เป็น HK หน้าเบนซ์ย้ายหม้อน้ำเข้าใต้คานครับ ขยายอ่างแทงน้ำมันเครื่องจาก 4 ลิตรเป็น 7 ลิตร ก็ยากครับ เพราะว่าถ้าไปดูรถเดิมๆเฟอร์นิเจอร์มันล้วงไม่ได้ครับ อันนี้คือเก็บโล่งที่สุดแล้วในรถตอนนี้ที่เห็นนะในเมืองไทย แต่เทอร์โบก็จะรกเรื่องท่ออินเตอร์นิดนึง แต่ถ้าเลือกอินเตอร์ออกข้างเดียวกันก็มันก็จะดูโล่งกว่า ที่อู่ช่างหลอดครับ เราเป็นคน จัดวางตำแหน่งทุกอย่างให้ว่าเราอยากได้อยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยครับ reference น่าจะเป็นน้ำส้มแล้วพี่เข้าออกข้างข้างเดียวอินเตอร์เหมือนกัน ถ้าเป็นเมืองนอกทรงมันจะไม่มีเป็นทรงแบบนี้ครับ มันจะทรงมันจะรกกว่านี้หมดครับ เมืองนอกจะทรงไม่ใช่แบบนี้ ไม่มีโล่งเท่าเมืองไทยครับพี่เมืองนอกรุ่นนี้ปกติเป็นรถบ้านไม่ค่อยมีใครเอามาทำหรอกครับไม่ค่อยมีใครมาเก็บโล่งมีเลยจะมีก็มีแค่ในก๊วนประมาณ 3-4 คันประมาณนี้ครับไฟหน้ามันจะเป็นตัว A34 ครับ Cefiro A34 มีขายในไต้หวัน มันจะไม่มีขายในไทย เราก็เอามาแปลงใส่เอากันชนก็ยังไทยอยู่เดิมๆโรงงานอะไรเงี้ยครับก็มีล้อ S1 ขอบ 18 หน้า 11 ลบ24 หลัง 12 ลบ24 ครับผม ยางก็โตโย่255 35 18 หลัง 265 35 เหมือนกันครับ 18 เหมือนกัน ใส่ล้อ S1 เข้าไปก็ โป่งกับ fitment ไม่ได้ครับ ก็ต้องสร้างโป่งใหม่ออกมา แล้วก็แก้มเราก็ไปหุ้มใช้หุ้มผ้า Kevlar แท้ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีหลังก็ทำโป่งออกมาประมาณ 3 นิ้วอยู่ครับ แล้วก็ใส่ล้อแล้วก็จะมีเบรกมือเป็นแยกออกมาจากเบรกขาตัวญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นหลอด LED มันจะไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่ โดยรวมก็คือเป็นโฉมของญี่ปุ่น Japan นะครับหางหลังเป็นทรง drag ดูจาก Souped Up เลยประมาณนี้ครับ ดูจากพี่สปีดดีชอบก็เลยไปให้พี่พลเรือโทตีให้ลมนี้ก็ขอพี่ที่รู้จักมาอะไรเงี้ยครับขอถุงมาอะไรเงี้ยเราก็ชอบแล้วก็มาติดไว้เวลาออกงานไป Car and Coffee สนุกดีท่อมันเป็น ท่อชิ้นแรกเลยที่ซื้อมาใส่รถนะครับตั้งแต่สมัยเดิมๆแล้วไม่รู้มาจากรถอะไรเหมือนกันแต่ว่าเดิมๆมันมา 4 นิ้วเลยไส้ข้างในอะครับมันนานมากแล้วจนพังไปหมดแล้วก็ไปซื้อกลางพักกลางกับพักหลังของ Skyline R33 มาแล้วก็มาย้ายปลายเอายังเก็บปลายท่อไว้อยู่เพราะว่าแปลกดีครับกันชนหน้ามันจะคันนี้มันจะมีลิ้นโรงงานรอบคันเลยครับแล้วก็ลิ้นหน้าก็โรงงานปกติเลยแหละแค่เราเอาลิ้นยางมาเสริมให้มันดูเตี้ยนิดนึงเพราะว่าหน้ามันชอบลอยกว่าหลังอะไรเงี้ยก็เลยแปะเสริมนิดนึงภายในอะครับก็มีแค่ใส่พวงมาลัยคอถอดแล้วติดเกจ Defi ครับหัวเกียร์โตเม่กล่อง ECU เป็นลิงก์ฟูลี่เอ็กที่เอกจูเนอร์ครับจูนที่ไดโนพิกิต3346เบาะพวกนี้ได้จากเซียงกงครับได้มาหลายปีแล้วใส่หลายปีแล้วครับเขาว่าราคาดีก็ ชอบอยู่แล้ว ตัวนี้ยังเป็นตัวไทยเดิมๆหมดเลยครับเพราะว่าตัวนอกถ้าเป็นตัวนอกสีตรงนี้จะเข้ม จะเป็นสีออกเทาเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยครับแต่ตัวนี้คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันต้องรื้อทั้งคันเลย ไม่ค่อยมีอะไรมีก็มีจอที่ว่าเรา custom ขึ้นมาให้สีมันดูแปลกขึ้นอะไรเงี้ยก็มีปรับ boost ไฟฟ้า GReddy timer GReddy ประมาณเนี้ยครับมี Defi ยกเซตอะไรเงี้ยครับเพราะว่าปกติเขาจะใส่แค่ เซตหนึ่งก็ใส่แค่อันเดียวแต่เราใส่แม่ง5ตัวเลยมันแสดงค่า เป็นตัวเลขดีอะไรเงี้ยครับในยุคนั้นมันก็ถือว่าเจ๋งแล้ว ประมาณนี้ โชว์ค่าได้ 6 ค่าเมื่อก่อนยังไม่ได้ใช้ลิงก์จะใช้ Epcon IS ธรรมดาครับมันจะมีภาพขึ้นมาโชว์ได้ว่ารอบเท่าไหร่ จูนอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับคล้ายๆจอเอ็มสมัยเนี้ยครับแต่ว่าไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแต่พอเป็นลิงก์แล้วเราไม่ได้ใช้ ตรงล่างคันนี้เป็นถุงลมสีวาล์วแบบ manual จะไม่มีระบบไฟฟ้าครับดูแลรักษาง่ายเวลาวาล์วค้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเราแค่เป็นสวิตช์เปิดปิดเหมือนก๊อกน้ำธรรมดาง่ายๆครับเวลา service หรือไปต่างจังหวัดหรือไปเสียอะไรเงี้ยเราดูแลง่ายกว่าเราก็เลยเลือกที่จะเป็นแบบนี้ถังลมก็เป็นของ ACC ของอเมริกาอะไรพวกนี้ครับทำที่อู่ช่างหลอดหมดเลยครับช่วงล่างก็มีพิเศษแค่เป็นเกียร์ครับเป็นเกียร์กระปุกแล้วก็เป็นเกียร์เต็ดแล้วก็คลัตช์เป็น ORC 2 แผ่นไม่งั้นไม่ไหวแผ่นเดียวมันเอาไม่อยู่ครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับถ้าใครมีอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากเอามาแต่งหรืออยากเอามาเก็บห้องเครื่องอยากดูแลรักษาอย่างเงี้ยก็ทักมาที่เพจ mgaragevqengine ได้ครับหรือไม่ก็เฟซกิติกรครับก็จะเจอผมอยู่ก็จะให้คำปรึกษาได้ครับคันนี้ครับก็คืออยู่กับผมมา 20 ปีก็ทำมาเรื่อยๆครับจนตอนนี้ก็คือได้ 626 ม้า 815 torque อะไรอย่างเงี้ยครับก็ใช้งานได้จริงเพราะว่า low boost เราก็อยู่ประมาณ 500 อยู่แล้วเราก็วิ่งใช้งานได้ปกติครับมันสามารถไปได้ถ้าเราทำถึงจุดของมันนะครับ โอ้ชิลมากเลยพี่ <laughs> บรรยากาศดีครับอากาศดีแล้วตอนนี้กลับบ้านครับ กลับบ้านไปรอลูกค้าที่รักต่อ <laughs> ก็เป็นวันชิลๆที่มาเที่ยวบางแสนครับกับ Cefiro A33 ของผม มีตังค์เติมน้ำมันไปได้ทุกที่พี่โปรเจกต์อนาคตก็มีอยากใส่ roll bar ครับแล้วก็ ถ้าไหวก็อยาก up แรงม้าขึ้นมาอีกพอเทอร์โบยังเหลือ แต่ cam หมดก่อนต้องหาตังค่า cam ก่อนที่ดูมามันอยู่อเมริกาครับแต่มันแพง แพงมาก 50,000 50,000 กว่าด้วยถึงเรา ก็ยังพอก่อนเพราะว่าแค่นี้ก็ขับก็เหนื่อยแล้วพอแล้วครับ